สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ Chanisara มาทักทายเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะเดินทาง ไปไหนเดี๋ยวรู้กันค่ะว่าแล้วก็ไปกันเลย กดลิฟต์แป๊บ ค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 2025 ค่ะ ถอยหลังออกนะคะใส่เกียร์ถอยออกไป ค่ะก็เดินทางออกมา ลอดพุ่มต้น ส้มเมเดลินนะคะ ส้มเมเดลินมักเวอร์บ้านเฮ้าเนาะค่ะพี่น้อง อ้าวร้านเสริมสวยตรงนี้เขาเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาเปิดทำการแล้วนะ ที่ Chanisara มีคลิปแล้วก็ภาพนิ่งที่เป็น นั่งอยู่ข้าง หลังอ่ะเป็นรูปเพ้นท์นะคะสวยๆอะค่ะ ช่วงเย็นรถก็เยอะเนาะค่ะวิ่งในซอย แต่งตัวสบายๆค่ะแต่ใส่ขายาวแล้วก็รองเท้าสวมรองเท้าแตะ ใส่ขายาวนะคะออกมาข้างนอกเนาะ จะได้ดูสุภาพเรียบร้อยค่ะ ว่าไงตัวเองว่าไงตัวเองตัวเองอยู่นี่ เหมียวสามสีนะคะนะแม่ค้า market แม่ค้า market น้อยอ่ะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวเขามาเขาเอาขยะไปทิ้งแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะแวะมา market แล้วมาคุยด้วยนะตัวเองรู้ไหม น่ารักอ่ะน่ารักมากเลย เดี๋ยวมาเนาะ ค่ะ Chanisara ก็เลย market มาหน่อยนึงแล้วก็เอาขยะมาทิ้งแล้วก็ มีดอกยี่โถนะคะที่เมืองไทยเราเรียกว่าดอกยี่โถเนาะดอกยี่โถสวยๆนะเพื่อน งามเนาะ ดอกไม้ก็ต้องเหมาะกับคนงามนะคะต้องมาสร้างภาพคู่กับดอกไม้งามๆนะคะ ไปละ เธอมานอนคอยใคร มานอนคอยใครเนี่ย ตัวเองน่ารักที่สุดเลยนอนอยู่ตรงนี้ประจำนะส่วนมากจะเห็นอยู่ตรงนี้ประจำเนาะเดี๋ยวเขาเข้า market ก่อนนะ ค่ะพอเข้ามายัง market แล้วก็ได้รถเข็นแล้วก็ได้ขนมปังปอน ซื้อกาแฟไป2ห่อค่ะ ได้คุกกี้จ้า แล้วก็ขนมปังแบบนี้มีไส้ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ได้เห็ดมา1แพ็คค่ะเลือกเอาดอกใหญ่ๆได้ขนมขบเคี้ยวแท่งๆรสพริกเผ็ดนิดนึงนะคะไป2ห่อ แล้วก็ได้เนยไป2กล่อง เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนดูราคาแล้วเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะน่าจะใช้ได้นะคล้ายๆกันนะเบเกอรีน ก็ได้ฮอทดอกแท่งใหญ่แท่งนึงค่ะ เตรียมถุงแล้ว แล้วก็จะเลือกมะเขือเทศสัก 2 กิโลนะคะ เอาลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ค่ะ น่าจะ 2 กิโลหรือ 3 กิโลนะ แต่เลือกไปเลือกมาเป็นหนักๆนะคะ ลูกใหญ่ๆสวยๆค่ะ เหลือบไปเห็นแตงโมใหญ่นะคะ โอ้ใหญ่มากเลยนะ น่าจะประมาณ 20 กิโลได้มั้ง แล้วก็เมลอนนะคะโอ้ยนี่แห้งใหญ่นะคะพี่น้องใหญ่ ฝั่งนี้ดอกไม้ก็สวยๆนะคะดอกไม้สวยนะคะ เขาเอามาไว้ข้างในเนาะ มันจะได้แบบอากาศเย็นๆนะคะ ได้ไอศครีม 3 รสค่ะเพื่อนๆ รสเลมอน รสสตรอเบอรี่ แล้วก็ รส อ่านไม่ออกอ่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ไก่แพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งค่ะ ได้ไข่ไก่แพ็ค 10 ฟองค่ะ ค่ะ ได้นมกล่องละลิตรมา 2 กล่องค่ะ กล่องละลิตรนะคะ กล่องยาวๆใหญ่ๆเนาะ ค่ะ ก็ได้ขนมอัลมอนด์อัลมอนด์หรือเปล่า ค่ะ เคลือบช็อกโกแลตนะคะ แพ็คหนึ่ง มาเจอข้าวสารค่ะ ราคาก็สู้ไม่ไหวนะคะ เกินงบประมาณที่เขาให้มาค่ะ ค่ะ ก็เข็นความจำเป็นไปค่ะ จะไปคิดตังค่ะ เดี๋ยวจะขนของวางตรงรางนี้นะคะ แล้วก็คิดตังค์เนาะ ค่ะ เงิน1,000ของเขาก็เหลือทอนไม่กี่เหรียญนะคะ ค่ะ แพ็ค ผูกติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเข็นด้วยค่ะบัดนี้ ค่ะ ออกมาหน้า market แล้วเหมียวก็ยังนอนอยู่นะคะ น่ารักมากเลย ตาเอตัวเอง เขาจะกลับแล้วนะ บ๊ายบายเขาจะกลับแล้วนะ ไปแล้วนะเหมียวเอ้ย นอนสบายใจเฉิบเลยนะเพื่อน ไปแล้วนะ ไหมที่แบบว่า ชอบเพลินซื้อของเพลินมืดตื้อตื้อเลยนะพี่น้อง มืดแล้วนะคะ กี่ทุ่มกี่ยามแล้วนี่ เดี๋ยว ดูเวลาก่อนนะคะ 20:39 โอ้เดี๋ยวเห็นพ่อพุ่มพูอยู่ดอก นะคะพี่น้อง ไป เห็นความจำเป็นกลับก่อนเด้อบัดเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปซื้อของ market นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการ subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปมาเติมกำลังใจมาส่งกำลังใจให้กับ Chanisara ด้วยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ เห็นความจำเป็นกลับที่พักก่อนเด้อค่ะพี่น้อง หนักคือกันเด้อค่ะนี่ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกัน คลิปถัดไปจ้า See you soon.